ครับผม บี จี เอฟ Society กับนรงค์จกกระจายนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมให้มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย Disney Plus Hotstar เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ ในโทรทัศน์ Samsung นะครับผมแต่ปัญหาคือนะครับ มันไม่ได้ใช้ได้ทุกเครื่องนะ ต้องไปดูว่ารุ่นไหนใช้ได้บ้างนะครับ แล้วมันมาพักใหญ่แล้วนะ มันมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่คือผมเนี่ยถ่ายตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ไฟล์มันเสียนะครับ วันแรกที่ทำแล้วไฟล์มันเสีย แต่พอดีจังหวะปุ๊บได้มาทำของน้องสาวพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการล็อกอินนะครับ ผ่านโทรทัศน์ และเทคนิคการแก้ไขนะครับ ผมคิดว่าหลายคนต้องเจอนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับผมปุ๊บ มันเป็นหนังอยู่นะ ผมก็เลยไม่กล้าฉายเต็มจอนะ เดี๋ยวจะโดน อ่า ตรงนี้นะครับ มันเป็นการ เอ่อ เข้าสู่ระบบนะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้โดยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ สมมุติว่าเราลงไว้เนี่ย เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมใส่โทรศัพท์ของผมนะ ปุ๊บ เรากดรับรหัส เห็นไหมเอ่ย เขาแจ้งเลยครับว่า โทรทัศน์เราเนี่ยยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ในภูมิภาคภูมิภาคเรา ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ให้ถามเฮลนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ถ้าคนมีความรู้เรื่องอ่าเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรเนี่ย หรือโซนหรืออะไรเนี่ย จะสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถามเลยครับ ด้วยการที่ เดี๋ยวลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ให้เราสังเกตว่าไอ้หกหกเนี่ย สังเกตดูนะครับ มันเป็นเบอร์นำข้างต้นของประเทศไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีหกหกเนี่ย เขาจะไม่นับศูนย์ตัวแรกนะครับ เราใช้ภายในประเทศเราจะใช้ศูนย์นะครับ แทนบวกหกหกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็แค่ใส่เลขตัดศูนย์ตัวแรกทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วกดรับรหัส เรียบร้อยครับผม มาแล้วนะครับ ผมก็เข้ารหัสของผมเลยนะครับจุ๊บ โอเค พอเข้าเสร็จแล้วเห็นไหมเอ่ย อันเนี้ย ของผมเนี่ยมันมีโปรไฟล์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมทำไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้เบอร์เดียวกับของผม ก็สามารถได้นี้ได้ เข้าไปอ่านรายละเอียดดูดีๆนะครับ ว่าดูในโทรทัศน์ดูได้กี่เครื่อง นะครับ แพ็กเกจของใครเป็นยังไง เอาเป็นว่าแค่นี้เองนะครับ เวลาเข้าก็เหมือนกับ Netflix นะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์ แล้วก็เลือกดูหนังได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ หนังที่มาใหม่คือ Ant-Man นะครับ Quantumania บอกเลยครับว่ามันสนุกดี ผมชอบ โอเค ถ้ายังไง คลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ